วัดพระธาตุดอยคำ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ วัดพระธาตุดอยคำ เดิมมีชื่อว่าวัดสุวรรณบรรพต หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าวัดดอยคำ ซึ่งเดิมตำนานพื้นถิ่นกล่าวว่า เป็นที่อยู่ของยักษ์ชื่อว่าปู่แสะ ย่าแสะ สันนิษฐานว่าวัดพระธาตุดอยคำนั้น สร้างขึ้นเมื่อครั้งที่พระนางจามเทวี ปฐมกษัตรี แห่งอาณาจักรหริภุญชัย พร้อมด้วยพระโอรสฝาแฝดของพระองค์นั่นก็คือ เจ้ามหันตยศและเจ้าอนันตยศ ซึ่งได้แผ่ขยายอาณาเขตมายังดินแดนทิศตะวันตกเฉียงเหนือของอาณาจักรหริภุญชัย ทำให้มีการเผยแผ่พระพุทธศาสนาสู่ชนพื้นเมืองชาวลัวะ ด้วยการรบชนะกองทัพของขุนวิลังคะ สำหรับวัดพระธาตุดอยคำนั้น ครั้งเมื่อพระยากือนา กษัตริย์ลำดับที่หก แห่งเมืองเชียงใหม่ ซึ่งครองราชย์ระหว่างปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด ในช่วงที่พระองค์ได้สร้างวัดพระธาตุดอยสุเทพนั้น พระองค์ยังทรงบูรณะพระธาตุดอยคำ พร้อมทั้งสร้างพระวิหารหลวงกับพระวิหารน้อย เพื่อประดิษฐานพระเจ้าทันใจขึ้น ซึ่งเป็นพระพุทธรูปแบบที่เรียกว่าพระสิงห์หนึ่ง หน้าตักกว้าง ยี่สิบห้า นิ้ว สูง สามสิบเก้า นิ้ว วัดพระธาตุดอยคำ ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่า ศิลปะที่สร้างในวัดได้มีการบูรณะปรับปรุงในช่วงใด จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า มีข่าวว่าฝนตกรุนแรง ทำให้องค์พระเจดีย์วัดพระธาตุดอยคำทรุดตัวลง เกิดกรุแตกทำให้พบพระเครื่องเป็นจำนวนมาก ซึ่งพระเครื่องที่พบเป็นพระสมัยหริภุญชัย เกลื่อนกระจายอาทิเช่น พระรอดหลวง พระหินทราย พระดินเผา พระคง พระสามหอม จนถึงทำให้เจ้าอาวาสวัดพันอ้นในอดีตนั่นก็คือพระครูปริยัติยานุรักษ์ ซึ่งเป็นผู้ดูแลรักษาวัดร้าง นั่นก็คือวัดพระธาตุดอยคำนั้นได้เก็บรวบรวมวัตถุโบราณทั้งหมดซึ่งมีอยู่เป็นจำนวนมาก ใส่กระสอบลงไปไว้ที่วัดพันอ้น ต่อมามีดำริจะฟื้นวัด ให้กลับมาสวยงามดังเดิม จึงได้นำพระพิมพ์ออกมาให้ประชาชนเช่าบูชา เพื่อนำเงินไปบูรณะพระธาตุดอยคำต่อไป สำหรับสิ่งก่อสร้างภายในบริเวณวัด ซึ่งได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งยิ่งใหญ่ นั่นก็คือครั้งเมื่อครูบาเจ้าศรีวิชัย ได้เดินธุดงค์มาบูรณะเสนาสนะขึ้น เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ในช่วงที่ท่านจำพรรษาอยู่ณวัดพระสิงห์วรมหาวิหารจังหวัดเชียงใหม่ ถือว่าเป็นช่วงที่ครูบาเจ้าศรีวิชัย ได้มีโอกาสสำรวจภูเขาลูกต่างๆ ที่เชื่อมโยงระหว่างดอยคำ ดอยสุเทพอย่างละเอียด ก่อนสร้างทางขึ้นสู่พระบรมธาตุดอยสุเทพ ต่อไปสำหรับสิ่งก่อสร้างภายในวัด ได้แก่ พระเจดีย์ ซึ่งพระเจดีย์เป็นรูปทรงล้านนา อยู่ด้านหลังพระวิหารหลวงของวัด สันนิษฐานว่าพระวิหารหลวงของวัดพระธาตุดอยคำนั้น สร้างเมื่อครั้งสมัยพญากือนา เป็นวิหารแบบล้านนาที่ลดหลั่นชั้นของหลังคามุกหน้าถึงสี่ชั้น ด้านข้างมีหลังคาซ้อนสองตับ ส่วนของนาคทันหรือคันทวยทำเป็นรูปพญานาค ภายในบริเวณพระวิหารเสาเป็นเสากลม เห็นว่าองค์ประกอบของสถาปัตยกรรมนั้น สร้างในสมัยล้านนา หากแต่ยังมีความงดงามแข็งแรงทนทาน ซึ่งครูบาศรีวิชัย ได้มาทำการบูรณะปฏิสังขรณ์ในครั้งหลัง ทำให้มีความมั่นคงแข็งแรงจนถึงทุกวันนี้นอกจากนั้นแล้ว วัดพระธาตุดอยคำ ยังมีศาลาบาทล้อมรอบเขตพุทธาวาสซึ่งครูบาเจ้าศรีวิชัยเป็นผู้สร้าง หลวงพ่อทันใจ พระพุทธรูปสิงห์หนึ่ง ซึ่งสร้างในสมัยครั้งพญากือนา ต่อมาครูบาเจ้าศรีวิชัย ได้สร้าง วิหารน้อย ครอบเพื่อให้ประชาชนได้สักการะบูชาได้ จนถึงปัจจุบันนี้ หลวงพ่อทันใจเป็นที่นิยมของผู้ที่มากราบขอพรสักการะบูชา ขอโชคขอลาภ ขอสิ่งสำเร็จ ให้สมปรารถนาก็จะ นำพวงมาลัยมะลิ มาถวายหลวงพ่อทันใจเป็นจำนวนมาก หลวงพ่อทันใจ เป็นพระพุทธรูปศิลปะล้านนาที่เรียกว่าพระสิงห์หนึ่ง เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย หน้าตักกว้าง ยี่สิบห้า นิ้ว สูง สามสิบเก้า นิ้ว บริเวณถนนทางขึ้นลงวัดพระธาตุดอยคำนั้น มีจิตรกรรมฝาผนังอันสวยงาม กล่าวถึงประวัติความเป็นมาของวัดพระธาตุดอยคำ วิถีชีวิตของชาวล้านนาในอดีต ภาพเขียน บอกเล่าเรื่องราว ล้านนา ในอดีต นอกจากนั้น ยังมีรูปของ นารายณ์ เกษียรสมุทร อยู่บริเวณถนนทางลงจากวัด อุโบสถของวัดพระธาตุดอยคำ อุโบสถวัดพระธาตุดอยคำ สร้างขึ้นบริเวณด้านหลังของวัด พระธาตุดอยคำ ด้านหน้าของพระอุโบสถ มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ประดิษฐานอยู่ด้านหน้าพระอุโบสถ ซึ่งพระพุทธรูปองค์นี้ เมื่ออยู่ด้านล่าง จะสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน วัดพระธาตุดอยคำ จะมีงานประเพณีประจำปีได้แก่ งานส่งน้ำพระบรมธาตุดอยคำ เพื่อรำลึกถึง ครูบาเจ้าศรีวิชัย ในวันแรมแปดค่ำเดือนแปดเหนือ หรือเรียกว่าประเพณีเตียวขึ้นดอยคำ มีการจุดประทีปโคมไฟ และจุด บอกไฟแบบล้านนา อีกทั้ง ในวันแรมสิบสี่ค่ำเดือนเก้าเหนือ ยังมีการถวายสลากพัดหรือตาลก๋วยสลากอีกด้วย สำหรับพระเจดีย์ของวัดพระธาตุดอยคำนั้น มีการบูรณะครั้งใหญ่ เป็นลักษณะของเจดีย์ทรงกลม รูปแบบศิลปะสุโขทัย ผสมกับศิลปะล้านนา คล้ายเจดีย์วัดสวนดอก บูรณะครั้งใหญ่ เมื่อครั้งที่ครูบาเจ้าศรีวิชัย ได้ขึ้นมายังวัดพระธาตุดอยคำแห่งนี้ พระพุทธนภีศรีพิงครัต พระพุทธรูปอันเป็นแก้วประเสริฐแห่งเมืองเชียงใหม่ ขนาดหน้าตักกว้าง สิบสอง เมตร สูง สิบเจ็ด เมตร ริเริ่มสร้างโดยเจ้ากุลวงศ์ ผู้เป็นทายาทของเจ้าแม่อินหวันณเชียงใหม่ ทำพิธีสมโภชพุทธาภิเษกไป เมื่อวันที่ เจ็ดถึงเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ โดยมีพุทธสมาคมเชียงใหม่ เป็นเจ้าภาพ พระพุทธเบิกฟ้าประทานพร พระพุทธรูปยืนปางประทานพรสูง สิบหก เมตร ตั้งอยู่บริเวณลานชมวิวของวัดพระธาตุดอยคำ สร้างสมัยของพระครูสุนทรเจติยารักษ์ เจ้าอาวาส องค์ปัจจุบัน ลานชมวิวของวัดพระธาตุดอยคำนั้น สามารถมองเห็นทัศนียภาพอันกว้างไกล ไม่ว่าจะเป็นบริเวณตัวเมืองเชียงใหม่ สนามบินนานาชาติเชียงใหม่ อุทยานหลวงราชพฤกษ์ เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ท่านสามารถขึ้นไปชมวิวยังจุดนี้ เป็นจุดพักผ่อนหย่อนใจอีกที่หนึ่ง ขอเชิญท่านที่มาเยือนเชียงใหม่ ขึ้นไปกราบสักการะหลวงพ่อทันใจวัดพระธาตุดอยคำ และอย่าลืมชมวิวเมืองเชียงใหม่ ก่อนกลับบ้านอย่างมีสวัสดิภาพ